เป็นเมนูที่ง่ายมากๆแต่อันดับแรกเนี่ยทุกคนเห็นไหมนี่นะครับน้ำพริกตาแดงวันนี้นะครับเราจะมาทำน้ำพริกตาแดงผัดหมูสับตอนนี้เอื้อกำลังจะส่งเวที นายงาม
กระปุกละอะไรพี่เอื้อ
กระปุกละหกสิบเก้าบาท จบพูดใหม่นะครับโอ้ยอยากกินน้ำพริกตาแดงผัดหมูสับจังเลย
โอ๊ยอยากกินก็ต้องได้กิน
หนึ่งสองสามตื้อ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการชิมครับนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะจะบอกว่าเมนูที่เอื้อจะเอามาให้ทุกคนดูเนี่ยเป็นเมนูที่ง่ายมากๆแต่อันดับแรกเนี่ยทุกคนเห็นไหมนี่นะครับน้ำพริกตาแดงวันนี้นะครับเราจะมาทำน้ำพริกตาแดงผัดหมูสับหรือว่าเอาง่ายๆเมนูเนี้ยจะเป็นคล้ายๆ feel น้ำพริกแบบน้ำพริกผัดอะกับหมูนะครับแต่ว่าวันนี้เอื้อใช้น้ำพริกตาแดงของยี่ห้อนี้เลยครับคุณทุกคนครับนี่คุณคนสวยเขายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนี่สวยมากยิ้มแฉ่งหน้าเหมือนลิงเหมือนเดิมอันนี้คือน้ำพริกตาแดงอิ่มเอมนะครับจะบอกเลยว่าตัวนี้คุณเอมเขาชอบกินน้ำพริกตาแดงมากก็เลยทำน้ำพริกตาแดงตัวนี้ขึ้นมาใครที่อยากได้เนี่ยเดี๋ยวเอื้อจะขึ้นไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับรับรองว่าอร่อยมากๆน้ำพริกตาแดงที่ดีเนี่ยทุกคนของคุณเอ็มเนี่ยจะบอกว่าสูตรของเอื้อกับของคุณเอ็มเนี่ยจะมีความนำในเรื่องกะปิจะมีความหอมกะปิหน่อยนะครับเจ้าอื่นเป็นไงไม่รู้แต่เจ้านี้คือเน้นกะปิหอมกะปิขึ้นมาเลยไม่มีรสชาติหวาน แบบหวานโดดแน่นอนจะมีความเค็มเค็มของกะปิพูดแล้วน้ำลายไหล จะบอกเป็นเมนูง่ายจริงๆอันเนี้ยสมมติว่าถ้าใครซื้อไปนะครับเบื่อกินกับผักอะไรแล้วอะกินกับไข่เจียวกินกับหมูหมูสามชั้นทอดอะไรเงี้ยเบื่อแล้ววันนี้เอื้อมีเมนูที่คิดว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่พลิกแพงได้นอกจากกินกับน้ำพริกอย่างเดียวคือเอาน้ำพริกตัวนี้ไปผัดกับหมูสับและง่ายมากมีมีแค่นี้เลยทุกคนมีหนึ่งอย่างต้องมีน้ำพริกตาแดงของคุณเอ็มเท่านั้นนะถ้าไม่ใช่ตัวนี้จะไม่ใช่สูตรของเอื้อเลยจะไม่อร่อยแบบเอื้อแน่นอนสองนะครับนี่หมูสับตัวนี้นะครับใครที่ชอบกินไก่ใส่ไก่ได้ไก่สับได้อันนี้จะเป็นหมูสับได้เป็นกุ้งสับก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้ที่ทุกคนชอบเลยเนื้อก็ได้ต่อมารสชาติเนี่ยพอเราเป็นแบบน้ำพริกผัดเนี่ยเราอยากต้องการความหวานขึ้นมาหน่อยนะครับเราก็เลยจะเพิ่มน้ำตาลมะพร้าวตัวนี้ไปด้วยนะครับอันนี้น้ำตาลมะพร้าวนะครับแล้วก็นี่อีกหนึ่งอย่างคือให้ความหอมนิดนึงให้มาดูความเป็นผัดหน่อยก็คือกระเทียมนะครับมาแล้วก็นี่อีกหนึ่งอย่างนะครับผักผักว่ะผักตามชอบเลยทุกคนจัดได้เลยชอบกินผักอะไรแนมกับอะไรจัดได้เลยกินกับข้าวสวยร้อนๆนะ น้ำลายแตกอาจจะบอกเลยว่าคุณเอ็มเนี่ยเขาชอบมากกินแบบคลุกข้าวสบายๆอ่ะอันดับแรกมาถึงรายการชิมครับนะครับเราต้องโอยกันก่อนอ่ะห้าสี่สามสองโอ้ยอยากกินน้ำพริกอ้าวน้ำพริกอะไรอ่ะห้าสี่สามสองโอ้ยอยากกินน้ำพริกตาแดงผัดหมูสับจังเลยอ่ะ มาทุกคนอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวก่อนขอเอากระเทียมมาบุบก่อนจะเอากระเทียมไปสับก็ได้ทุกคนจะใช้กระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยก็ได้แต่วันนี้ที่บ้านเอื้อมีกระเทียมไทยนะครับเอื้อเลยก็ใช้กระเทียมไทยเอามาบุบๆหน่อยนะครับทุกคนพอหยาบๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับเวลาเราทำกับข้าวกินเองเนี่ยเอาให้มันง่ายๆแล้วก็กินง่ายๆเร็วๆนะครับเพราะว่าเอาง่ายๆเลยเอื้อต้องทำอะไรเร็วๆไม่งั้นนะเอ็มจะด่าเอานะครับนี่แค่นี้พอนะครับเอากระเทียมไปสับๆหน่อยแค่นี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกับน้ำมัน เปิดแก๊สครับ นี่เอาจริงๆนะเวลาทำรายการอ่ะเอื้อบางทีเอื้อคิดเมนูไม่ออกใครอยากให้ทำอะไรอ่ะลองแกล้งๆเม้นมาดูหรือว่าคนไหนที่เขาซื้อน้ำพริกของเอื้อไปกินแล้วเนี่ย ขายใน TikTok ดีดีมากขายใน Shopee ก็มีนะครับสามารถเลือกซื้อได้เลยหรือว่า add ไลน์ซื้ออะไรได้หมดเลยทุกคนเพียงทุกคนทักมานะครับนี่อ่ะใส่น้ำมันลงไปไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเจิ่งไปเพราะว่าในตัวของน้ำพริกตาแดงเนี่ยมันจะมีความมันเล็กๆอยู่แล้วอ่ะต่อไปนะครับเราจะเอากระเทียมไปผัด อ่า เวลาผัดกระเทียมเนี่ยทุกคนไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ตัวน้ำมันมันร้อนเพราะว่าถ้าตัวน้ำมันร้อนจัดเลยอย่างเงี้ยเอาลงไปแป๊บเดียวเนี่ยกระเทียมมันจะไหม้แบบไหม้เลยอันเนี้ยนิดเดียวพอเอื้อไม่ต้องการให้มันกรอบเราใส่หมูสับลงไปเลยนะครับใส่หมูสับลงไปเมนูนี้ง่ายมากทุกคนเร็วรวดเร็วแล้วก็ของน้อยมีอะไรในตู้นี่ใส่ไปได้เลยเนี่ยแค่นี้ก็กลิ่นหอมละหรือว่าใครที่ชอบกินแบบหมูสับที่มันๆเยอะๆเนี่ยก็ไม่ติดนะแล้วแต่คนชอบเลยทำอาหารแล้วเวลาผัดหมูนะครับเราไม่ต้องผัดให้มันสุกมากนะผัดให้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วเราก็จะเอาน้ำพริกลงไปแค่นั้นทุกคนเอื้อเชื่อว่าทุกคนทำได้ใครทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำได้จ้ะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ เร็วๆเนาะเด็กเปิดเทอมแล้วลูกใครเปิดเทอมชอบกินน้ำพริกก็สามารถทำให้ลูกกินได้นะครับหรือว่าใครไปทำงานเนี่ยก็พกไปกินที่ทำงานได้แล้วไปอวดกับคนอื่นได้ด้วยนะว่าเนี่ยได้กินน้ำพริกพี่เอ็มเนี่ยอร่อยมากเลยอะไรอย่างนี้นะครับแต่บอกก่อนนะครับย้ำก่อนนะว่าตัวน้ำพริกตาแดงของเอื้อสูตรเนี้ยจะเป็นสูตรที่มีความเข้มข้นของตัวกะปินำขึ้นมาหน่อยนะครับจะบอกไว้ก่อนนะทุกคนเมื่อก่อนเอื้อส่งนางงามใช่ไหมเราจะเล่าก่อนแต่เร็วๆนี้เราจะเปลี่ยนแล้วเราส่งผู้หญิงมาเยอะแล้วทุกคนแคปไปได้เลยนะเพจนางงามคนไหนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาเม้นไว้ได้เลยมาแคปได้เลยว่าตอนนี้เอื้อกำลังจะส่งเวที นายงาม <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่านายงามคนแรกของบ้านนางงามขี้เมาเนี่ยจะเป็นเวทีไหนแล้วก็ ใครจะบอกว่าทุกคนอาจจะต้องรู้จักบ้างแล้วแหละอาจจะเห็นหน้าค่าตาเขาบ้างแล้วนะครับบอกเลยว่าคนนี้รูปร่างหน้าตายังไงไม่รู้นะแต่นี่ มันสมองเนี่ยอันดับหนึ่งบอกเลยไม่มีคำว่าตายใหม่แค่นั้นแหละใช่ไหมเอฟ
ใช้คำว่าหล่อสะดุ้ง
ใช้คำว่าหล่อสะดุ้งอ่ะทุกคนแบบสะดุ้งสะดุ้งหมูสับตอนนี้อ่ะตอนนี้หมูสับเราก็พอพอได้แล้วนะครับต่อไปเราจะใส่น้ำพริกลงไปตัวน้ำพริกเนี่ยใครชอบรสจัดมากใส่มากใครชอบรสจัดน้อยใส่น้อยนะครับแต่วันนี้เอื้อชอบรสจัดมากเพราะทุกอย่างมันรวมอยู่ที่น้ำพริกตัวนี้หมดแล้วนี่เอาใส่ครึ่งนึงไปก่อนเราลองผัดดูถ้ามันยังไม่พอเราก็ใส่ไปอีกได้อาจะมีเทคนิคเวลาเรากินเราซื้อพวกน้ำพริกตัวเป็นกระปุกไปเนี่ยนะบางคนน่ะชอบขี้เกียจ คือเวลากินข้าวตักข้าวมาเนี่ยเราจะใช้ช้อนกินข้าวของเราเนี่ยตักลงไปในกระปุกแบบนี้อ่ะตัวนี้เราเปิดฝาใช่ไหมครับมันก็จะมีมีตัวซีลตัวนี้เป็นแบบล็อกแน่นหนานะชอบเปิดปุ๊บแล้วเอาตัวที่ช้อนกินข้าวเนี่ยเวลากินปุ๊บลูดแล้วตักเนี่ยมันจะทำให้น้ำพริกของเราอะเสียง่ายย้ำนะอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดเพราะว่าถือว่าเรากินเองก็เถอะแต่ว่ามันจะทำให้น้ำพริกของเราอะเก็บแล้วมันเก็บได้ไม่นานนะครับเพราะน้ำลายเราจะทำให้ โอ้น้ำลายแตกอะน้ำลายจะทำให้มันเสียง่ายนี่เนี่ยมันเป็นแค่แบบมันเป็นสิ่งที่เรา adapt ได้อาหารมันไปได้หมดนะครับโอ้มาละมาละ เดี๋ยว feel อะไรหรือปะน้ำพริกหมูโคราช น้ำพริกอ่อง feel นี้เลยอ่าต่อไปนะครับเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนิดเดียวพอทุกคนเพราะว่าในน้ำพริกของเราเนี่ยมันไม่ได้มีความเค็มโดดเอ้ยไม่ได้มีความหวานโดด อุ้ย อ่ะนิดเดียว นี่แค่นี้นะครับแล้วผัดไปเรื่อยๆเอาจริงๆคลิปนี้นะง่ายและเร็วมากไม่ต้องเสียเวลาดูเยอะเลยทุกคนดูแป๊บเดียวเสร็จแต่ว่าอันดับแรกต้องซื้อน้ำพริกอิ่มเอมตัวนี้ก่อนนะครับถ้าไม่ซื้อตัวนี้ไปซื้อน้ำพริกตาแดงตัวไหนอะก็ไม่อร่อยเหมือนแบบเอื้อนะเอื้อบอกไปก่อนนะ กระปุกละหกสิบเก้าบาท จบพูดใหม่นะครับกระปุกละแปดสิบเก้าบาทนะครับทุกคนจะบอกว่าอุ้ยทำไมขายแพงจังขายขายถูกไปหรือขายแพงไปมันอยู่ที่คนคิดเลยจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยตัวนี้เอื้อคิดมาดีแล้วนะครับกะปิเราใช้กะปิดีนะครับพริกก็ใช้พริกที่แบบว่าคัดคุณภาพไม่ใช่แบบโอ้โหทำเองไม่เอาไม่ล้างพริกเอาลาเอาละออกเราทำทุกอย่างดีหมดนะครับมาตรฐานนะครับทุกคนใครอยากได้ก็กดสั่งซื้อได้เลยเนี่ยเนี่ยแค่นี้ทุกคนเนี่ยน้ำพริกหมูผัดเนี่ยแค่นี้หอมละแค่นี้เลยนี่เสร็จเรียบร้อยปิดจบนี่นะครับน้ำพริกตาแดงผัดหมูสับนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันแป๊บเดียวเสร็จเลยเห็นปะไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องเยอะอย่างส่วนผักนะครับใครชอบกินผักอะไรจัดได้เลยไม่ต้องคิดเยอะเอาวันนี้เราใช้ผักกาดผักกาดขาวใดๆเออทุกคนรู้ยังเนี่ยว่าตอนนี้นะลิลลี่ออกไปแล้วอะ ตอนนี้นะครับลิลลี่ได้ออกไปจากบ้านเราแล้วนะครับเราออกไปแล้วแต่ว่ามีแม่บ้านมาสมัครใหม่แล้วด้วยครับทุกคนไม่ต้องมาสมัครแล้วนะเพราะว่าใน TikTok เอื้อเอื้อลงไปเนี่ยโอ้โห คนมาสมัครแบบทุกวันอ่ะประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนต่อวันอ่ะอันนี้คืออย่างน้อยนะก็บอกก่อนเลยอ่ะนี่ปั๊บปั๊บ เอาแล้ว <laughs> มาละมาละเห็นไหมนี่ตัวผักวันนี้ก็ใช้ผักกาดแล้วก็แตงกงแตงกวาเล็กๆน้อยๆอ่ะอย่าไปคิดเยอะนะครับ นี่ เนี่ยเวลาเราทำกับข้าวใช่ไหมเราควรมี ถังหนึ่งถังใกล้ๆเรานะครับเอาไว้ทิ้งขยะทุกคนมันจะได้ดูแบบดูดูเป็นเรียบร้อยในการทำกับข้าวหน่อยบางคนเนี่ยโอ้โหเลอะเทอะทำกับข้าวเลอะเทอะมากนี่แหละมันเป็นทริคเล็กๆเวลาทำกับข้าวนะอย่างเช่นตอนเอื้อไปแข่งรายการอ่ะเอื้อก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันจะมีถังหนึ่งถังเป็นเป็นโบเล็กๆนะครับโบเหล็กโบสแตนเลสอะไรอย่างนี้ก็ได้อันนี้คือวิธีการทำแตงกวาง่ายๆครับให้มันสวยงามก็เป็น feel นี้ เป็น feel นี้นะครับจริงๆกินเองก็ไม่ต้องเป็นแบบนี้ก็ได้นะหั่นตามที่เราชอบเถอะนะครับแต่มันจะไม่ทันเวลาซะเสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้วง่ายมากแล้วเราก็ ตักนะครับ น้ำพริก เราใส่ไป โหดูนี้หืม นี่ เรียบร้อย เพียงเท่านี้จ้ะทุกคนจ๋าเราก็จะได้น้ำพริกตาแดงผัดหมูสับแล้วครับจะบอกกินง่ายๆสบายกระเป๋ามากจะบอกว่าปุกขนาดนี้นะทำได้เยอะมากนะแล้วกินได้หลายรอบนะครับบอกเลยไม่ใช่แบบว่าเอ๊ะแป๊บเดียวจะหมดหรือเปล่าอ่ะแค่นี้พอ นี่ตามนี้ทุกคนเรียบร้อยจ้ะทุกคนจ๋าอันนี้คือน้ำพริกตาแดงผัดหมูสับของเราครับนี่กินง่ายๆนะครับทำง่ายๆจัดง่ายๆนี่เรียบร้อยอ่ะมาครับถึงเวลาแล้วนะครับทุกคนเราจะมาชิมกันถึงเวลาสิ่งสำคัญที่สุดในการทำกับข้าวของเอื้อแล้วจ้ะมาครับ ชิมครับนะครับนี่ผัดน้ำพริกตาแดงผัดน้ำพริกตาแดงหมูสับ เวลากินต้องกินกับข้าวกินกับผักสดๆเย็นๆกินกับไข่ต้มร้อนๆกินกับหมูทอดก็ได้กินกับไก่ทอดก็ได้ง่ายๆไข่เจียวไข่ดาวได้หมดเลยนะครับนี่ ชิมครับ อร่อยมาก ทุกคน ดีดีมากจะบอกว่าตัวน้ำพริกเนี่ยมันมีรสชาติที่เข้มข้นอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้วเราปรุงรสไปนิดเดียวเพิ่มความแบบหรือว่าใครที่ไม่ชอบกินหวานนะไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลลงไปก็ได้แต่เพียงว่าที่เอื้อใส่น้ำตาลลงไปเนี่ยเอื้ออยากให้ feel มันเปลี่ยนไม่อยากให้กินทุกอย่างมันเหมือนเดิมถ้าเราใส่ไปอย่างเดียวเนี่ยจะมีความเป็นตาแดงเป็นความกะปิเหมือนเดิมแต่วันนี้ก็อยากให้มันเปลี่ยนไปกว่าเดิมคือเพิ่มความหวานขึ้นมานิดนึงมันจะได้เป็นแบบเมนูใหม่ขึ้นมาอย่างเช่นวันนี้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเป็นเมนูง่ายๆใครที่อยากได้นะครับตามนี้ได้เลยจ้ะรับประกันความอร่อยใครชอบกินกะปิใครชอบความหอมของกะปิเนี่ยตัวเนี้ยโด่งดังโนอะไรวะนำมาเลยนะครับทุกคนอ่ะเอาเป็นว่ากลับไปทำตามกันนะครับสำหรับเมนูนี้หรือว่าใครที่ซื้อไปแล้วเนี่ยยังทานไม่หมดเอ๊ะอยากเปลี่ยนเมนูใหม่ลองเมนูนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับชิมครับต้องขอลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเมนูอะไรต่อไปในอาทิตย์หน้ารอติดตามครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ยปวดหลัง ปวดขา